สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวไมโครโฟนจาก maono ตัวนี้ครับ พี ดี สองร้อย เอ็กซ์ ไมค์ dynamic ที่สามารถใช้ได้ทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็ ยู เอส บี จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ และแน่นอนตลอดทั้งคลิปที่เราจะได้ยินเสียงก็จะมาจากไมโครโฟน พี ดี สองร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้ ก่อนอื่นนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของแพ็กเกจตัวกล่องของ พี ดี สองร้อย เอ็กซ์ นะครับ นี่นะจะมาเป็นแบบนี้เลย ข้างในกล่องนะครับก็จะมีเจ้าตัวไมโครโฟน แล้วก็สายเชื่อมต่อนะครับ ก็จะเป็นสาย Type C นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น Type C ที่สามารถต่อเป็น ยู เอส บี ได้ ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของเราได้อย่างสะดวกสบาย และไมค์ตัวนี้นะครับยังมีช่องทางการเชื่อมต่อแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ ด้วย มีช่องสำหรับเสียบหูฟังด้วยนะครับ และถ้าถามว่าไมค์ตัวนี้ยุ่งยากในการเชื่อมต่อไหมก็ต้องบอกว่าไม่เลยนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยเสียบสายเข้ากับที่ไมโครโฟนและอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรา ก็สามารถใช้งานได้แบบไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเลย นี่ก็จะเป็นเสียงสดๆดิบๆจากไมโครโฟนตัวนี้เลย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครรู้สึกว่า เอ้ย เราอยากมีการปรับเสียงหรือว่ามีการจูนเสียงที่มากกว่านั้นนะครับ ไมค์ตัวนี้นะฮะสามารถใช้ driver จากทาง maono ได้นั่นเองนะครับ ก็สามารถไปปรับจูนเสียงหรือว่าใช้โปรแกรมเนี่ยในการแต่งเสียงได้เพิ่มมากขึ้นและละเอียดมากขึ้นนะครับ ไมโครโฟนตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้นะครับ เพราะว่ามีสายที่แบบว่าชน Type C ใช่ไหมเราก็สามารถเชื่อมต่อกับมือถือของเราได้ โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมใดๆเลยนะฮะก็สามารถเชื่อมต่อได้พอหลังจากที่เราเชื่อมต่อและเปิดการใช้งานของไมโครโฟนนะครับก็จะเห็นไฟ อาร์ จี บี วิ่งรอบแบบนี้ แล้วก็จะมีไฟจากด้านบนนะ เป็นไฟแบบสีเขียวนะครับ ต้องบอกว่าจุดนี้นี่เหมาะแล้วก็อาจจะถูกใจสำหรับสายสตรีมเมอร์แน่ๆนะครับ เพราะว่าจะแบบมีไฟ อาร์ จี บี ที่วิ่งรอบๆนะครับ เวลาเรา stream ก็จะมีความสวยงามนะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีความแบบโดดเด้งหรือว่ามีไฟที่เยอะเกินไปจนกวนตานะ ก็จะแบบวิ่งสวยๆอยู่ประมาณนี้นั่นเองนะ และที่สำคัญคือเราสามารถปรับเปลี่ยนสีไฟได้จากการกดปุ่มทางด้านหลังตรงนี้ ก็สามารถปรับสีไฟได้ตามที่เราต้องการนะครับ หรือสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากหาไมค์ที่ไปทำพอดแคสต์แต่ว่าไฟ อาร์ จี บี เนี่ยมันกวนตาเราเกินไป เราก็สามารถปิดไฟได้ด้วยเช่นกัน และส่วนฟังก์ชันการควบคุมไฟนะครับก็สามารถปรับได้จากในโปรแกรมเช่นกันนะครับลดความสว่างหรือว่าเพิ่มความสว่างไฟก็ทำได้นะครับ ปิดไฟเปิดไฟก็ปรับได้ในโปรแกรมได้เลยเช่นกัน อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากๆกับฟังก์ชันที่เขาจัดมาให้นะครับสำหรับการปรับเสียงและก็เพิ่มเสียงของตัวไมค์และหูฟังของเรานะครับ ก็คือเจ้าสวิตช์ตรงนี้นะครับ ตัว knob ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวไฟตรงนี้เนี่ยจะเป็นการบอกว่าเราอยู่ในโหมดอะไรอย่างที่เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ในโหมดที่เป็นไมโครโฟน ซึ่งเราสามารถปรับเสียงดังและเบาได้ ซึ่งไอตัวไฟตรงนี้มันก็จะสว่างแล้วก็ลดความสว่างตามระดับเสียงของเราด้วย และถ้าเรากดปุ่มลงไปอีกรอบหนึ่งไฟจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน อันนั้นหมายถึงเสียงจากหูฟังที่เราได้ยินนั่นเองนะครับ เราสามารถเพิ่มและลดได้ด้วยตัวเดียว และก็ผ่านที่ไมโครโฟนเลย ซึ่งสะดวกสบายมากๆ เราไม่ต้องมานั่งปรับจากทาง driver เครื่อง หรือว่าไปเปิดโปรแกรมอื่นๆ ให้มันยุ่งยากนะครับ เราสามารถปรับจบครบในไมค์ตัวเดียว อันนี้ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็ เหมาะมากๆสำหรับสายสตรีมเมอร์เนาะหรือคนที่ไม่ชอบความวุ่นวายในการปรับอะไรเยอะแยะนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบมากๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะก็จะมีตัวปิดเสียงนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็มีไว้ให้อยู่ตรงที่ตัวไมโครโฟนเลย ฮัลโหลโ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 ลประมาณนี้ เวลาเรา stream อยู่หรือว่าเวลาเราทำอะไรที่แบบมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนนะครับ เราสามารถกดตรงนี้เพื่อปิดเสียงไมโครโฟนทิ้งได้เลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าครบจบมากๆในไมโครโฟนตัวเดียว แน่นอนว่ามันเป็นไมค์ dynamic เนาะมันก็จะมีการรับเสียงนะครับจากบริเวณตรงด้านนี้นะครับด้านที่เวลาเราแบบทะแยงมารับจากด้านหน้า มันก็จะทำให้เสียงเนี่ยตัดเสียงรบกวนออกไปได้มากนะครับ แต่แน่นอนถ้าเกิดเราตั้งมันแบบผิดหรือพูดใส่ไมค์แบบผิดๆเนี่ยก็จะทำให้ตัวการรับเสียงนะตกบกพร่องหรือว่าไม่ชัดได้นั่นเองนะครับ ก็ระวังไว้นิดนึงนะฮะเขารับเสียงประมาณจากตรงนี้ test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ test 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ test test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ test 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ test test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด test และสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับ เวลาเราซื้อมาอย่างที่เห็นเมื่อกี้ที่เป็นตัวกล่องแพ็กเกจนะมันไม่ได้มีมาพร้อมกับตัวขาตั้ง หรือว่าตัวขาไมค์ตั้งโต๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องหาซื้อแยกสำหรับใครที่เอ้ยแล้วตัวนี้มันคืออะไรอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นขาจับไมโครโฟนนะครับ ชื่อรุ่นว่า บี เอ สองสิบ ประกอบออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ แน่นอนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาไมโครโฟนนะฮะที่เอาไว้ไป stream ทำพอดแคสต์หรือว่าทำช่องเกี่ยวกับการเล่าเรื่องต่างๆทำคอนเทนต์นะนะนี่เป็นอีกหนึ่งไมค์ตัวเลือกที่ไม่เลวเลยนะครับผมสำหรับ พี ดี สองร้อย เอ็กซ์ นะครับใครที่ชอบโทนเสียงประมาณนี้อย่างที่ได้ยินมาก็สามารถไปจัดหามาใช้กันได้เลยกับแบรนด์ maono นะครับและใครที่สนใจนะครับผมมีลิงก์สินค้านะครับสำหรับทั้ง สอง ตัวนะไม่ว่าจะเป็นขาจับหรือว่าทั้งตัวไมค์นะครับใครที่สนใจก็สามารถไปตามที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมกับ maono